กลับมาอีกวันครับ ก็สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ พฤศจิกายน อีกหนึ่งนาทีหกโมงเช้าครับ มองไปด้านขวาหน้าต่างในห้องทำงานก็ยังเห็นฟ้า มืดอยู่ก็ สมกับเป็น ฤดูหนาว นะครับ วันนี้ก็คงมาพูดพร่ำโน่นนี่นั่นไปในหัวข้อที่น่าจะเป็น เกี่ยวกับ Agile Software Development นะครับ โอ้กล้องไม่โฟกัสเลยช่างมัน นะครับ ก็อาจจะ share screen ขึ้นไปนิดหนึ่ง ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานครับ พอดี ช่วง เช้าๆนะครับ หลังจากเรียบร้อยทำภารกิจตอนเช้าเรียบร้อยไปแล้ว ก็ได้มีโอกาส ให้คำปรึกษาแล้วกันครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ที่รู้จักกัน นะครับ ที่รู้จักกัน ก็เขาก็เปิดเอกสารฉบับหนึ่งให้ดูเป็นเอกสาร การบันทึกจัดเตรียม requirement จัดเก็บ requirement แล้วกันของซอฟต์แวร์นะครับ นี่เราพูดถึงซอฟต์แวร์เนาะ แล้วก็ไปจ้างบริษัท หนึ่งแล้วกัน ในการเขียนครับ เขียนออกมา จุดที่น่าสนใจก็คือในเอกสารฉบับนั้น มีรูปแบบ format ตามที่ผมโพสต์ขึ้น Facebook ไปตรงนี้ที่จะไฮไลท์คือมี user story ที่เขียนว่า as a I want so that ซึ่งอันเนี้ยน่าจะมีการใช้อยู่ แล้วมี acceptance criteria ด้วยเข้าไปข้างใน ซึ่ง ดูแล้วก็ปวดใจครับ เพราะว่าใน acceptance criteria นั้นก็จะมี given when then อธิบายต่อไปที ตรงนี้ก็มี as a I want so that แหละ ตรงนี้ก็ไปมี given when then ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ ซึ่ง given when then เนี่ยมันจะเป็น format รูปแบบ syntax ภาษาของภาษาที่ ไม่แน่ใจผมจะอ่านออกเสียงไหมว่า Gherkin ส่วนใหญ่จะเจอในลักษณะของ อ่าการทำ automation ในรูปแบบของ บี ดี ดี หรือ Behavior Driven Development นะครับ แล้วเขียนออกมาในลักษณะแบบ บอก เอาจริงๆนะ ถ้าถ้าแบบเอาจริงๆก็คือ มันเอาไปใช้ทำซอฟต์แวร์ต่อไม่ได้ครับ เรียนตามตรงเลย มันเอาไปใช้ทำซอฟต์แวร์ต่อไม่ได้ เพราะว่าในนั้นไม่ได้ระบุอะไรเลย นะครับ ไม่ได้ระบุอะไรไว้เลยว่า เฮ้ย แล้วจริงๆ แล้วถ้าเกิดคุณต้องไปใช้ในการทำซอฟต์แวร์เนี่ย คุณต้องระบุอะไรบ้างอย่างไงอีกที อันนั้นนะไม่มีเลยครับ ซึ่งเป็นอันตรายมาก เนาะ ทีเนี้ยทีเนี้ย ผมก็เลยอ่าลองปรับให้เขาดูพร้อมกับ เปิดอะไรบางอย่างให้ให้ดูไป นิดหนึ่งละกันเนาะในบริบทของ อ่าเรื่องของ ซอฟต์แวร์ที่มันจะเกิดขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น ขอเล่าแบบยาวๆไวๆแล้วกันเพราะฉะนั้นโดยปกติอย่างที่อย่างที่เราคุยกันนะอันเนี้ยต้องขอบคุณ ครูบาอาจารย์แล้วกันพอดีผมมีเคสที่จะต้องไป ช่วยให้ บี เอ ในหลายๆที่ เขา เขียน requirement มีการติดต่อเข้ามาแล้วกันครับก็ได้ลองเข้าไปดู แล้วก็ไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา ปริญญาโทและอาจจะปริญญาเอกผมแล้วกันซึ่งยังไม่ได้จบปริญญาโทปริญญาเอกนะหยุดไว้ก่อน ก็ครูเจี๊ยบชื่อครูเจี๊ยบครับที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือคณะไอทีก็ให้ เอกสารมาหลายๆฉบับแล้วกัน เนาะหนึ่งนั้นก็ก็เป็นเรื่องเนี่ยว่าในเรื่องของการจัดเตรียม requirement ที่เราพูดถึงอ่ะก็เอ่อจริงๆ requirement ที่เราพูดถึงเนี่ยผมเอาฝั่งนี้นะมันก็จะเกิดจากปัญหาก่อนแล้วลงมาถึงโอกาสทางธุรกิจหรือโอกาสที่เราจะช่วยทำให้มันดีขึ้น หลังจากนั้นส่วนใหญ่เนี่ยมันจะกลายมาเป็นฟีเจอร์ก่อนแล้วค่อยไหลลงมาเป็น requirement จริงๆ ทีเนี้ยพอในบริบทของ requirement นะครับ requirement เนี่ยมันจะต้องมีอยู่สองส่วน ซีกซ้ายมือผมขวามือทุกคนหรือซ้ายมือเหมือนกันเนี่ยมันคือ functional requirement เอาง่ายๆก็คือบอกว่า อยากให้ซอฟต์แวร์มันทำอะไรได้บ้างบวกลบคูณหารออก report ส่ง noti กฎกติกามารยาทต่างๆจะอยู่ที่บริเวณนี้ นะครับอีกบริเวณหนึ่งก็คือส่วนที่เรียกว่า non functional requirement ขาเนี่ยมันจะเป็นการอธิบาย อธิบาย describe เนาะคือการอธิบายว่าถ้าเจอเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเข้ามา สู่ระบบ หรือซอฟต์แวร์ที่เราพูดถึงเนี่ย เราต้องสามารถให้ซอฟต์แวร์ออกแบบซอฟต์แวร์ไงให้สามารถรับมือตามสถานการณ์ต่างๆได้เช่น security โดนโจมตีหรือ ถ้าเจอเรื่องของ จะต้องให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคูณเจ็ดหรือจะมีช่วงที่ จะต้อง รับปริมาณการเข้าใช้งานเยอะๆพร้อมๆกัน เป็นช่วงเวลาสั้นๆหรือเป็นช่วงเวลายาวๆรวมถึง การ backup ข้อมูล นะครับการ backup ข้อมูลต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ว่าเฮ้ย ฝั่ง business ยอมให้ข้อมูลหายได้เท่าไหร่อะไรต่างๆอันเนี้ยจะอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า non functional requirement ดังนั้นเวลาจัดเตรียม requirement เข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีทั้งคู่ซึ่งจาก ที่ช่วยไปเมื่อเช้าวานนี้ ไม่มีฝั่งนี้เลยครับ as I was that เขียนมาเฉพาะฝั่งนี้อย่างเดียว เนี่ยคือเรื่องที่เป็นปัญหาแล้วซอฟต์แวร์มันก็จะมีปัญหาทันทีเวลาส่งมอบแล้วก็ตรวจรับกันเนื่องจาก มันไม่ได้ถูกออกแบบเพื่อให้รองรับตรงนี้หรือไม่ก็ใช้ท่าไม้ตายครับ ขอสเปคเซิร์ฟเวอร์ให้เยอะเข้าไว้ เผื่อแม่งไปเลยห้าปีสิบปีเผื่อไป ซี พี ยู กี่ตัวใส่ไป กี่ core ใส่ไป ดิสเท่าไหร่ใส่ไป Memory มีเท่าไหร่อัดเข้าไปนะครับ เนื่องจากมันไม่ใช่เงินตัวของคนที่ออกแบบครับ มันเป็นเงินของบริษัทดังนั้นก็ไม่ได้เดือดร้อน ขอไปเยอะๆก่อน แล้วเดี๋ยวคนที่มีหน้าที่ดูอย่างเช่น infra หรือใครที่ต้องดูเรื่องค่าใช้จ่าย เดี๋ยวเขาก็ต่อราคามาเองว่า เฮ้ยลดลงกว่านี้ไหมอ่ะก็จะเปิดไพ่ไม่ตายอ่ะลดลงได้ประมาณขนาดนี้ แต่ถามว่าจริงๆ แล้วได้มีการระบุตรงนี้ไหมไม่ อย่างเคสที่เจอเมื่อเช้าเนี่ยไม่มีระบุครับ as I want so that บวก Acceptance Criteria บวก given when then เขียนเฉพาะฝั่งนี้เท่านั้นเอง ซึ่งอันตรายมากๆเนาะในกระบวนการของการจัดเตรียม requirement เนี่ยจริง ๆ เนี่ยนะครับ มันจะมีศาสตร์ที่เรียกว่า requirement engineering นะครับ requirement engineering อันเนี้ยมันจะประกอบไปด้วย สอง ท่อนใหญ่ก็คือขาที่เป็น requirement development กับขาที่เป็น requirement management ซึ่งขาที่เป็น requirement development เนี่ยมันจะมีกระบวนการตรงนี้ ผมชอบเรียก elicitation ว่าขุดความต้องการหลังๆจะเป็นขุดเจาะเสาะหานะครับจะมีส่วนของการวิเคราะห์ มีส่วนของการทำ spec แล้วก็มีส่วนของการทำ requirement verification กับ validation ตรงนี้ ซึ่งโดยปกติเราจะทำจบกันแค่ หนึ่ง สอง และ สาม ตรงนี้ อย่างเดียว ส่วนตรงนี้เดี๋ยวไปทำทีหลังนะครับ ปัญหามันก็เลยจะเกิดขึ้นในหลาย ๆ เรื่อง ซึ่งจริง ๆ แล้วในบริบทของ requirement engineering เนี่ยเขาให้ทำ verification กับ validation ด้วยในขณะที่มีการจัดเตรียม requirement อันนี้เป็นเรื่องพื้นฐาน ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในมหาลัยในประเทศไทยมีสอนไหม แต่ตอนผมเรียน Computer Engineer ไม่มีครับ ไม่มีสอนเรื่องพวกนี้เลย จะมีสอนแค่บางๆ แค่วิธีไปจัดเก็บ requirement เป็นการสัมภาษณ์ ซึ่งจริงๆแล้วในบริบทของ requirement elicitation หรือขุดเจาะเสาะหาว่าจริงๆ แล้วความต้องการคืออะไรมันมีกระบวนการตรงนั้นขึ้นมา หนักกว่านั้นที่เพื่อนพ้องน้องพี่ท่านนี้เล่าให้ฟังก็คือ แต่มันมีขั้นตอนกระบวนการทำ product discovery นะครับพี่ บอกครับแล้วยังไงล่ะครับ product discovery มันก็ไม่ได้บอกว่า หรือไม่รู้ว่าไปโดนใครพาทำ product discovery โน่นนี่นั่นอะไรต่างๆ แล้วเขาพาไปถึงการจัดเตรียม requirement จริง ๆ หรือเปล่า หรือแค่แบบเทคนิคอะไรมาไล่ดู behavior อะไรต่างๆนั่นอู้ถ้าพูดเรื่องนี้ยาวครับ เรื่อง product discovery เนี่ย ถ้าจะทำต้องทำให้สุดครับ ไม่ใช่แค่รูปหน้าปากจมูกได้แค่ functional requirement กลับเข้ามาอีกที นั้นเมื่อวานก็เลยได้มีการปรับเข้าไปให้เขาเนาะตามพวกนี้ก็คืออ่าเดี๋ยว requirement เป็นยังไง แล้วก็สมการจาก user story ของ extreme programming นะครับอ่าทีนี้ที่อยากจะให้ดูนิดหนึ่ง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ โดยปกติถ้าเกิดเป็น waterfall model เนี่ยนะครับ เวลาไปเตรียมงานจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงจัดเตรียมเรื่องความต้องการจะเก็บโปรแกรมชั้น คนนี้อาจจะเป็นผมยกตัวอย่างเนาะเป็น business analyst ซึ่ง business analyst เขาจะต้องไปขุดเจาะเสาะหาและวิเคราะห์นะครับกับ need เพราะฉะนั้นจริง ๆ สิ่งที่ออกจากปากสิ่งที่เขียนสิ่งที่ได้มาใน PowerPoint หรือสิ่งที่ได้มาในเอกสาร Microsoft Word ต่างๆเนี่ยอันเนี้ยขอเรียกว่า need หรือที่อยากได้ครับพิมพ์ไปเลยว่าเนี่ยคือที่อยากได้ ยังไม่ใช่ requirement นะครับอาจจะมีฟีจง feature อธิบายว่าฟีเจอร์ต้องการยังไง ที่มีตัวอย่างมาเล็กน้อยแต่มันยังไม่ใช่ที่อยากได้ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนอยู่สองกลุ่มคือ functional requirement owner กับ non functional requirement owner ศัพท์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับ requirement owner ผมก็โน้ตขึ้นมาเองเนาะตัวเนี้ยเขามี business domain อยู่ประมาณสักยี่สิบปี ในขณะที่ บี เอ ยกตัวอย่างแย่สุด เพิ่งเข้ามาธนาคารที่สองอาทิตย์ในธุรกิจนั้น ย้ำว่าในธุรกิจนั้น ดังนั้นการที่จะไปเก็บตรงนี้รวบรวมความต้องการเนี่ยหาไม่ได้หรอกครับ เพราะ business domain เราก็ไม่ได้เท่ากับเขา แต่โดยกระบวนการก็จะบันทึกออกมาเป็นเอกสาร เพื่อจะส่งต่อให้ฝั่งทีมพัฒนาด้านหลัง ก็บันทึกเป็นเอกสาร บี อาร์ ดี Business Requirement Document ยู อาร์ เอส User Requirement Specification อีกอันหนึ่งจะมีมั้ง เอฟ เอส Functional Spec Document นะครับ อันเนี้ยแล้วแต่เลยว่า <coughs> จะกำหนดรูปแบบยังไง แล้วก็ส่งเอกสารเหล่านั้นมาให้ฝั่งที่เป็น Front End Back End ฝั่งนี้ก็อาจจะได้เห็นหรือไม่ได้เห็นก็แล้วแต่เนาะเพราะบางทีอาจจะฝาดผ่านผ่านไปทาง senior แล้ว senior ก็จะใช้ solution เผลอๆบางที Developer ไม่ว่าจะเป็น Back End Front End บางทีก็ไม่ได้เห็นต้นทางว่าจริงๆ แล้วความต้องการหรือ requirement ทั้ง functional และ non functional ต้องการอะไร แต่สุดท้ายก็จะออก source code ขึ้นมาหนึ่งที่ยังไม่ได้ถูกทดสอบครับ ในขณะเดียวกันอีกฉบับหนึ่งก็จะถูกส่งเข้ามาให้กับ Software Tester ซึ่งจะมีกระบวนการวิเคราะห์ออกแบบ Test Scenario ครับ ออกมาเป็น Test Scenario ตัวนี้ ทีนี้ความสนุกจะอยู่ตรงที่พอมาเจอกันตรงนี้ ก็เอาความเข้าใจตามพื้นฐานเดิมในเอกสารที่อ่าน กับความเข้าใจในพื้นฐานเดิมในเอกสารที่อ่าน แล้วเอาเหล่านี้มาใช้ต่อ ในการแปลงเป็นโค้ดแล้วก็ทำเป็นเทคโนแล้วก็มาปะกันตอนที่ดำเนินการสอบ มันก็จะมีความบันเทิงเกิดขึ้นที่นี่ก็คือออกมาไม่ตรงกันหรือมี default defect หรือมีบั๊กต่างๆที่เกิดขึ้น นี่คือ waterfall นี่คือ Waterfall วันหนึ่งครับ <coughs> ฝากพอพัด <coughs> วันหนึ่ง Agile ก็จะเข้าไปมีเป็นส่วนในชีวิตการทำงาน ซึ่งมันคือการทำงานเป็น sprint ที่ทุกคนเข้าใจกัน จริง ๆ แล้วใช้ Scrum ทำงานเป็น sprint มันไม่ได้ มันไม่ได้สอด มันไม่ได้สอดรับหรือพาไปสู่ความเป็น Agile อะไรเท่าไหร่เลย เดี๋ยวคงมีโอกาสจะค่อยว่ากันเรื่องนี้อีกทีหนึ่ง หายใจยาวๆ ยกตัวอย่างเช่น เดิมเมื่อเดือนที่แล้วยังเป็น Waterfall อยู่ เดือนนี้ อยากจะทำงานแบบ Agile ซะอย่างนั้น ก็ไปทงใน training สกง Scrum มานะครับ ได้มาว่าต้องมีตำแหน่งดังนั้น ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ Business ยังเหมือนเดิม เขาก็ยังมีสิ่งที่อยากได้หรือ need อยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือไม่มี Business Analyst แต่อาจจะถูกอวยยศกลายมาเป็น Product Owner หรือไปจ้าง Product Owner จากข้างนอกเข้ามา ประกาศบน Facebook Facebook JobDB อะไรต่างๆ โน่นนี่นั่นออกไปนะครับ มันไม่เป็นปัญหาอย่างที่ Facebook หรือ JobDB เนาะคือเราก็ไปประกาศหาคนมันเหมือนประกาศหาคนทำงานปกติ หรือไปชักชวนเพื่อนมา ที่คิดว่าเขาจะเป็น Product Owner ได้ ซึ่งก็ไม่รู้จริงๆว่า Scrum Product Owner ทำอะไร เพราะฉะนั้นแต่ละที่ก็จะมี Product Owner ในนิยามในบริบทของตัวเองไป อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา ปัญหามันก็คือ <coughs> Business Domain Gap ยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมเอกสารหายไป แต่เป็นการเขียน User Story แบบ as a I want so that บวก given when then บวกอย่างที่ผมเจอเมื่อวานจากของเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาปรึกษา รวมถึงบางทีอาจจะใช้ลักษณะการเขียนเป็นการ์ดนะครับเขียนเป็นการ์ดใน Electronic Tool ต่างๆ จะว่าไปมีใช้อยู่หลากหลายตัวมาก เหมือนเดิมครับ การ์ดเหล่านั้นก็ส่งต่อไปให้คนด้านหลังเหมือนเดิมเหมือนกัน ในการที่จะอ่าน แล้วทำความเข้าใจ โปรแกรมเมอร์ก็ไปอ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ Developer อ่านแล้วเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็จะเสก source code ออกมาได้ ในขณะเดียวกัน Software Tester ก็จะอ่านในการ์ดแล้วก็ไป design test ลง template Excel Excel Microsoft Word อะไรตามเรื่องตามราวที่ทำกันมานมนานแบบที่เป็น Waterfall ไม่มีอะไรต่าง ไม่มีอะไรต่างจากเดิม ถ้าดูจริง ๆ แล้วไม่มีอะไรต่างจากเดิม ลองไปดูแล้วกันว่าเหมือนกันไหม ถ้าไม่เหมือนกันก็ถือว่าบริษัทท่านโชคดีไป แต่นี่คือสภาพที่ที่ผมเจอที่ไซต์ลูกค้าแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือที่มาผ่าน training ต่างๆ ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาของฝั่งสยาม ส่วนของอันนี้ก็ประมาณ ห้าหก ปีของวีรปักเนี่ยครับ เราเจอสภาพแบบนี้ก็เลยว่าเป็นภาพแบบนี้ออกมา เพื่อจะได้ดูซิว่าเราจะปรับมันยังไงให้มันดีขึ้น จริง ๆ แล้วในบริบทพวกนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำจริง ๆ เนี่ย มันคือการ prevent prevent ให้ได้มากที่สุดครับ เพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดจากจากบั๊กหรือซอฟต์แวร์ ซึ่งถ้าไปดูจริง ๆ นะ ถ้าไปดูจริง ๆ ถ้าบั๊กมันถูกมาตามนี้เนาะเกินครึ่งหรือเลยครึ่งมันมาจากความเข้าใจเรื่อง requirement ที่ไม่ตรงกัน มันก็ต้องมาแก้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวไม่เวลาจะมาอธิบายกราฟนี้ให้ดูเนี่ยมันต้องมาแก้ตรงนี้ แต่ถ้าไม่แก้ตรงนี้ยังปล่อยตรงนี้เป็นปัญหาของบั๊กหรือความเข้าใจที่ไม่ตรงกันเรื่อง requirement อย่าหวังว่าจะป้องกันอะไรมันก็จะไปโผล่ตอนท้ายหาการตรวจรับ หรือขึ้น production ไปก็มีปัญหา ซึ่งต้องเอาข้อมูลสถิติมาคุยกันเรื่องพวกนี้ หรือต้องดูจาก defect ที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นอของแมรี่กับลุงทอมพอปเพนดิกนะครับเขาเขียนไว้ในหนังสือ Implement Lean Software Development ตรงนี้เนาะก็คือหน้าที่ของทุกคนที่เกี่ยวข้อง คือทุกคนต้อง test งานเป็นครับ แล้วในเรื่องการป้องกันซะมากกว่านะครับ เหมือนกันเทคนิคเทคนิคอะไรต่างๆ เอ ที ดี ดี บี ดี ดี เอส บี อี อะไรเนี่ย ก็ไม่ต่างกันนะครับ ก็ใช้ก็ใช้ไปเถอะ แต่การใช้ก็ต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นการแชร์ความเข้าใจนะครับ ตรงนี้แชร์ common understanding ว่ากำลังจะสร้างอะไร ดังนั้น as I want so that ไม่ได้ส่งเรื่องนี้ หรือแม้กระทั่งบางคนจะบอกว่าก็จะมี ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ประกอบกับมันนะ จะมีใช้เทคนิค สาม ซี นะครับ Card con Card conversation confirmation แต่มันไม่มีอะไรเป็นตายตัวออกมา ที่จะใช้ว่าจริงๆ แล้วคำว่าเข้าใจทุกคนเข้าใจเนี่ย มันอยู่ในรูปแบบประจักษ์พยานหรือหน้าตาของหลักฐานหรือ artifact แบบไหน ผมไม่ใช้คำว่า document เนาะหรือเอกสาร เพราะว่าอะไรขอเปิด PowerPoint อย่าเรียก PowerPoint Keynote ฉบับหนึ่งขึ้นมาแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า ขอให้อยู่เถอะ ซึ่งเราต้องเคลียร์และทำความเข้าใจกันก่อนเรื่องหนึ่งว่าคนจะเข้าใจว่าก็ก็เขียนไปสิ ก็เขียนตรงนั้นไป อ่า นี่ครับ อ่า ผม <coughs> ชอบจากหนังสือ User Story Map ของเจฟแพตตันครับ การแชร์เอกสารไม่ได้เป็นการแชร์ความเข้าใจ เปลี่ยนฟอนต์ไปเลยตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการแชร์เอกสารไม่ได้เป็นการแชร์ความเข้าใจ เรื่องเนี้ย คนไม่เคยเจ็บ คนไม่เคยทำจะไม่รู้หรอกครับว่าเป็นยังไงนะครับบางทีนั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง ไม่ค่อยจะลงมาไปอ่านอะไรมาก็ตาม คุณไม่เคยทำจริงๆขึ้นมาว่าการอ่านเอกสารแล้วมันมันไม่ได้ส่งต่อความเข้าใจต่างๆ เพราะมันเกิดจากการตีความเนาะเพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกเช้าเนี้ยจริงๆก็คืออีรูปแบบที่เขียนกัน user story บลาบลาบลาอะไรต่างๆโน่นนี่นั่นนะครับ เนี่ย มันใช้งานไม่ได้ครับในการทำซอฟต์แวร์ครับ ต่อให้คุณไปทำโคตรพ่อโคตรแม่ Product Discovery High Heel อะไรนั้นมาแม่งก็ไม่ช่วย ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทางในฝั่ง Software Development มันต้องทำงานยังไง บันทึก Requirement ต้องมายังไง นะครับ อีกอันหนึ่งที่โพสต์ขึ้นไปด้วยก็คืออันนี้ครับ ยังเข้าใจผิดกันเยอะ อาจอยู่ในคลาสที่สอนเรื่องอะไรต่างๆ ว่า อ๋อ ถ้าจะย้ายมาเป็นโลก Agile แล้ว การบันทึก requirement ต้องเขียนเป็นลักษณะประมาณแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ จากประสบการณ์ผมที่สืบค้นเนาะหนึ่งครับ Agile Software Development ปี สองพันหนึ่ง Manifesto Principle ที่มีของลุง สิบสาม คน ไม่มีการระบุว่ารูปแบบบันทึก requirement เป็นยังไง สอง Scrum Framework ครับ ผมยึดเอกสาร Scrum Guide นะ มันมีแค่ Product Backlog กับของที่จะผลิตเกี่ยวกับ Product นั้น เขาจะเรียก Product Backlog Item ซึ่งไม่มีรูปแบบกำหนดว่าเป็นยังไง ใช้อะไรก็ได้ไม่ใช่ความผิด สาม คำว่า User Story จริงๆเนี่ยมันมาจาก Extreme Programming ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ซึ่งในนั้นไม่ได้เขียนแบบที่เป็น as a I want so that อะไรพวกนั้น แต่ถามว่าจริงๆใช้ได้ไหม บาปไหม ไม่บาปครับ ไม่บาป ใช้อะไรก็ได้ ตราบใดเท่าที่เข้าใจตรงกันว่ากำลังจะผลิตอะไร เห็นภาพตรงกันว่ากำลังจะผลิตอะไร ไม่บาปเลยนะครับ แต่อยากให้คิดนิดหนึ่ง แต่ผมโพสต์ไว้ว่า เมื่อก่อนตอนเป็น Waterfall เอกสารทำเป็นเล่มๆ เป็นร้อยๆหน้าครับ สะกดผิดด้วย ยังเข้าใจไม่ตรงกัน ยังส่งของไม่ได้ แล้วไอ้ user story แบบ as a blah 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 criteria เป็น bullet point ไม่กี่บรรทัด มี ยู ไอ แนบมา อ่ะผมให้ต่อให้ใส่ สาม ซี เข้าไปด้วย Card confirmation conversation ไม่ใช่ card conversation confirmation มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาตรงนั้น ผมมาพล่ามลงวิดีโอเช้าวันนี้ ไม่ใช่ว่า เฮ้ย มึงเก่งมาจากไหนวะ ไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หัวโล้นนี่ ผมใช้มาหมดแล้ว ผมเป็นคนหนึ่งที่เคยออกแบบ บี อาร์ ดี เพื่อให้การเปิดงานให้ ไอ ที เข้ามาเนี่ย ผมเป็นคนออกแบบ ผมก็รู้ว่ามันใช้ไม่ได้ เขียนอัตภนาวหารก็ใช้ไม่ได้ แล้ววันหนึ่งผมเป็นคนเขียนเองถึงรู้ว่าแม่งเหี้ยมากๆ กูทำอะไรตอนนั้นไปวะ As I want so that ใช้มาแล้ว Acceptance Criteria ใช้มาแล้ว สาม ซี ใช้มาแล้ว อะไรที่พูดตั้งแต่ต้นคลิปถึงตอนนี้ อะไรที่โพสต์ไปเมื่อวานทำมาหมดแล้วครับ ถึงกล้าบอกได้ว่าไม่ช่วย แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำโปรเจกต์ลูกค้าพังคามือด้วยของพวกนี้มาแล้ว ประสบการณ์ผมมาเป็นแบบนี้ ถามว่าทุกคนจะเจอปัญหาเดียวกันไหม ถ้าคุณไม่เจอก็โชคดีไป แต่ผมมาประสบการณ์ที่มันแย่ๆมาส่งต่อว่าอย่าไปทางนั้นเพราะผมไปมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีครับ ที่ใช้รูปแบบแบบนี้ ของการบันทึก requirement ก็คือ user story จาก Extreme Programming ซึ่งเท่ากับ requirement บวกด้วย test scenario ครับ นี่คือสิ่งที่ใช้ ผมอ่านหนังสือ Extreme Programming เขาก็ไม่ได้มี format ไม่มีรูปร่าง แล้วบางคนจะอาจจะมาบอกทีหลังว่า เอ้ย มันเก่า มันไม่ใช่ user นี่ไม่ใช่ นั่นก็แล้วแต่บริบทของทุกคน แต่นี่คือสิ่งที่ใช้อยู่เกินกว่า หก ปีครับ จาก สิบ ปีที่ทำมา ก็ฝากไว้เล็กๆ น้อยๆครับ รายการจากประสบการณ์ ฟังแล้วไม่เข้าหูเลื่อนผ่าน ชอบก็กดไลค์ในช่องได้ ใช่ก็กดแชร์ มี ad เอิดขึ้นมาก็ไม่สนใจจะดูก็ปิดไปครับพอดีเขาชวนเข้าโปรแกรม Monetization ก็อ่ะก็ใส่ ad ก็ใส่ ad ไปนะกันนะครับ เพราะนั้นไม่ได้เติบโตหรือทำมาหากินว่าจะต้องเป็นเป็นยูทูบเบอร์แต่แค่เป็นช่องทางหนึ่งในการที่มาแชร์แล้วกันบางทีการเขียนมันต้องใช้เวลานานสำหรับผม แต่ว่าการเปิดกล้องมาพูดอะไรประมาณนี้ก็ก็เร็วขึ้นหน่อยอาจจะดูสับสนสับสนนิดนึงนะครับ ก็รู้สึกยังไงก็พูดแบบนั้นก็ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเดี๋ยวไว้จะมาพล่ามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับ Agile ไปวันๆขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านครับ